นี้พี่ๆกลับมาหาคุณครูนะคะ จบไปแล้วรุ่นที่แล้วเอง กลับมาเอาอยากอยากเล่าอะไรให้คุณครูฟังบ้างว่า จากตรงที่เรียนอยู่ที่น้ำก่ำสิบพอไปเรียนมัธยมแล้วเราเอาอะไรไป นำไปใช้ได้บ้าง
อ่า ที่ได้ใช้นี่คือ จะเป็น พี บี แอล ที่เราได้เรียนอย่างเช่น Mind Mapping เอ่อ Flowchart แบบเนี้ยเราได้ใช้ Flowchart ก็จะใช้ในวิชาเอ่อคอมพิวเตอร์ ส่วนพวก Mind Mapping ก็ได้ใช้เกือบทุกวิชาค่ะ แล้วก็แบบความคิดในจิตศึกษาเนี่ย เวลาสอบเราได้เอาไปใช้ว่า ขณะที่เราเรียนอยู่ที่เอ่อน้ำก่ำสิบ เราได้ทำทุกวันใช่ไหมคะมันก็จะเข้าในสมองเนี่ยว่า เวลาที่ครูให้โจทย์มา เราต้อง คิดเอ่อสะท้อนผลแบบเนี้ย
อืม
มันก็ได้เวลาสอบมันก็ได้เอาไปใช้อะค่ะ
อืม อืมอืม การเกิดการใคร่ครวญ
ค่ะ
กับสิ่งที่ทำสิ่งที่คิดคิดก่อนใช่ไหม
ค่ะ
อ่าคิดก่อนใคร่ครวญก่อนเนาะ อืม ก็ดีอะไรอีกเอ้าไหนลองอยากเล่าอะไรบ้างเอา ในชีวิตในในรั้วมัธยม ได้ปรับตัวอะไรบ้างไหมยังไงบ้าง
ได้ปรับปรับตัวเหรอคะปรับตัวมันปรับปรับหลายอย่างค่ะ เวลากินข้าวแบบเนี้ยเวลารับประทานอาหาร
อืม
เวลามันไม่ใช่ว่ามันน้อยหรือว่ามันสำหรับหนูมันพอดีนะคะ แบบว่า
อืม
พอดีที่เราจะกินอิ่ม ไม่ใช่ว่าแบบ เวลาแบบหมด แบบยังไงห้าสิบนาทีแบบเนี้ย เรากินไม่อิ่ม มันอิ่มเพราะว่าบางคาบคุณครูคาบที่สามเนี่ยครูเขาก็จะปล่อยก่อน บางครั้งบางครั้งไม่ได้สอนเราก็ได้ลงมาทานข้าวก่อน ก็จะมีเวลาพักด้วย กับเวลาเรียน เราเคยได้เรียนบางวันก็วิชาชาหนึ่งก็หลายชั่วโมงแบบนี้ค่ะ
อืมอืม
เพราะว่าเราไม่เข้าใจครูก็จะเน้นให้ พอเราไปที่นู่น เราจะเข้าใจไม่เข้าใจมันไม่ค่อยมีเวลาได้ครูเขาไม่ได้มีเวลามาทบทวนให้เราตัวต่อตัวแบบเนี้ย มันก็ต้องได้ปรับตัว ประมาณนี้ค่ะ
อืม ความอดทนความพยายามความมุ่งมั่น ที่ถูกบ่มเพาะจากตรงนี้ไปอะ พอไปมัธยมแล้วมันเป็นสิ่งที่จำเป็นไหม
จำเป็นมากค่ะ
อืมแล้วแล้วยัง พยายามมันต่อไหมอ่ะ
ต้องพยายามอยู่แล้ว เราต้องอดทนมากๆจาก สายตาที่แบบบางคนเขาไม่ชอบเรา เขาหมั่นไส้เรา
อืม
เขามองจิกเรา
บูลลี่เราเนาะ
ใช่
แต่เราผ่านมันตรงจุดนั้นได้ไหมอ่ะ
ได้แบบ
ได้
ได้แบบ เราไม่ต้องไปสนใจคำนั้น เรา ยังไงอะแบบ ไม่ต้องไปสนคำพูดของเขา ไม่ต้องไป
อืม
เมินเฉยอะครู
เออเออเออ
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
อ่าอ่า แต่ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเขา
ไม่
เข้าเข้าใจเขา
เข้าใจ บางครั้ง เขาก็อิจฉาเรา
อืม
ประมาณนั้น
เอาอายเล่าหน่อยสิเรื่องวิธีการการเรียนของหนูอะเมื่อไปอยู่มัธยม
การเรียนเหรอครูแบบ พอแบบว่าครูเขาไม่ได้ค่อยสอนอะไรมาก แค่เข้าไปเข้าไปนั่งเรียนเฉยๆเนี่ย เอ่อครูบางคนเนี่ยแค่ให้งานให้เราเขียนตามเฉยๆไม่ได้สอนไม่ได้อะไรเลย แต่เอ่อครูวาสนาเนี่ยจะเน้นไปทางคณิตศาสตร์แบบว่าสอน ถึงแม้ว่า เอ่อครูป่วยครูก็ยังมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครูแบบว่ามาสอนมา ให้แบบว่าให้งานเรา ก่อนก่อนที่แบบจะสอบครูก็แบบมีให้เราแบบทำข้อสอบก่อนอะไรอย่างเงี้ยครู ยังไงอะ
อืมแล้วทีนี้ในในเรื่องวิธีการเรียนอ่ะ ต้องต้องเรียนรู้ต้องศึกษาด้วยตัวเองเพิ่มขึ้นเยอะไหมอ่ะ
ก็เยอะนะครูในเรื่องของแบบว่า เออเราเข้าไปมัธยมใหม่เราก็แบบ ครูอะแบบเช่นพวกวิชาภาษาไทยสังคมเนี้ยครูมีแบบว่าเออ อะไรอะการเรียนการสอนแบบอื่นๆเราก็ต้องแบบเข้าใจให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครู
อืม แต่ยังคงมุ่งมั่นในการเรียนอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
สนุกกับมันอยู่
สนุกมากเลยคือแบบว่าอย่างเช่นแบบว่าวิชาภาษาไทยเนี่ยครูก็จะมีแบบพวกเกมให้เล่นให้เราแบบ
อืม
ถอดคำเอ่อสุภาษิตไทยว่ามันย่อมาจากอะไรทำท่าทางให้เราตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนตอนเรียนกับครู
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้
แล้วก็
ยอดเยี่ยม
เราได้เอาไปใช้อีกอย่างหนึ่งคือการ present งานครูได้
เออเป็นไงเป็นไง
โหเราเคย present ใช่ไหม
อืม
คนอื่นอ่ะเขาโรงเรียนอื่นที่เขาไม่ได้เรียนแบบเดียวกับเราเขา
อืม
ไม่ได้ออกไป นำเสนอแบบเราอ่ะ
อืมอืม
เขาก็จะพูดสมมุติเราเขียนให้เขาแบบนี้นะ คือเขียนลอกมาจากโทรศัพท์แบบนี้กับครูเขาก็จะอ่านแค่นั้น
เออ อืม
ไม่ได้เพิ่ม เออเขาเรียกคำอื่นๆที่เพื่อให้มันสมอรรถรสในการฟังแบบเนี้ย
เออเออ
เขาก็ เออเราก็ทำได้เพราะว่าเราได้จากการความรู้จากจากที่นี่
อืมได้ถูกฝึกจากใคร
ใช่ใช่จากคุณครูฉัตรวรีค่ะ
อืม อืมเออเออเออเอา
คนเดียวเท่านั้น
เออเอาแล้วทีนี้ทำไงก็เลยได้นำเสนอก็อะไรก็เก่งหมดสิ โอ้สุดยอดอืม
แน่นอนอยู่แล้ว
การเป็นภาวะการเป็นผู้นำของเราหรือกิจกรรมหรือจิตอาสาอะไรพวกเนี้ยเราเราทำไหม
มันก็พอได้
อืม
ทำได้ครู
อืม
แต่ส่วนใหญ่พวกหนูจะตามเขาเพราะว่า เขาไม่ได้ เขาแต่ว่าเราเวลาเราเรียนเราเป็นห้องแบบนี้ใช่ไหมมันหลายที่ตรงนู้น
อืม
โรงเรียนอื่นเขาไม่ได้ทำแบบเรา
อืม
เราเราเนี่ยหนูกับอายเนี่ยอยู่กลุ่มด้วยกันใช่ไหม
อืมอืม
เราสองคนนะถ้าสมมติว่าจะทำงานอะไรเราก็ต้องคุยกันก่อนใช่ไหมแต่พวกเขาคือจะแบ่งให้เลยแบ่งไม่คุยอะไรเลยคือทำตรงนี้ทำตรงนี้นะคุณจะทำยังไงก็แล้วแต่คุณพอมันไม่พอมันออกมาเสร็จอ่ะมันไม่สวยก็จะมาว่าเราไง
อืม อืม อืม
หนูก็อยากให้มันเป็นเหมือนที่เราเคยเรียนแบบนี้นะแต่เขาไม่ได้ไงเขาไม่ได้ทำแบบเรา
อืม
เขาไม่ได้มีความคิดที่จะบอกว่า เออแบ่งงานคุยกันใช่
ดีไซน์งาน
เขาจะคือเขาแบ่งให้เลยคนเดียวคือแบ่งให้เลยแล้วก็ แบ่งเสร็จก็ทำใครทำมันแบบเนี้ย
เออแต่ของเรามันต้องผ่านการพูดคุย
ใช่ๆ ๆ ๆ
การเติมเต็มให้กัน
ใช่
หลายสิ่งหลายอย่างเออ
ค่ะ
เอาอยากบอกอะไรคุณครูบ้าง ในวันวาเลนไทน์เนาะกลับมาหาคุณครู อ้าวอยากบอกอะไรคุณครูบ้าง
อืม อยากบอกอะไร <chuckles> คิดถึงมาก
คิดถึงมาก
อยากมาหาวันเกิดมากแต่ไม่ว่าง
อยากมาหามาก
วันนั้นน่ะว่า วันนั้นไม่แน่ใจว่ามันเป็นวันอะไร พวกหนูได้หยุด ว่าจะพากันมา แต่ทุนทรัพย์ไม่มีซื้อเค้ก <chuckles>
โอ้ยไม่เป็นไร
ก็เลยไม่ได้มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว่าอยากมาหามาก
เออเอาอายอายอยากบอกอะไรคุณครูฉัตรวรีบ้าง
คิดถึงมากครูหนูหนูมีโอกาสมาหลายครั้งเลยนะแต่หนูอ่ะไม่ได้มาแล้วทีเนี้ยครั้งสุดท้ายเพราะว่าเออวันเสาร์เนี้ยหนูก็จะขึ้นไปอยู่กับแม่แล้วก็คือแบบอยากมาหาครูก่อนค่อยขึ้นไปทำงานกับแม่อะไรเงี้ยก็เลยมาหาครูวันนี้ค่ะ
โอ้เอา มา พี่แข็ง บอกอะไรคุณครูโอ้โหวันนี้มาหาคุณครูตั้งใจมาเลยนะเนี่ย
ก็รักครูค่ะ คิดถึงครูตลอดเวลาที่เรียนค่ะ
เอออ่าคนสวยของครู
รักครูเหมือนกันค่ะ
โอ
อ้ยู่นะแต่มาหาไม่ได้ไม่มีเวลา
ย ไม่เป็นไรก็
ไม่มีเพื่อนด้วยครู
ส่งกำลังใจมาเนาะคุณครูก็ รักพวกเธอเหมือนกันนะส่งความรักความปรารถนาดีให้ให้ตลอดให้สม่ำเสมอนะ ก็ หวังว่าดาวดวงนั้นที่ ที่มันยังอยู่ในใจของพวกเราทุกคนน่ะ ก็อยากให้พวกเธอเดินไปคว้าดาวดวงนั้นมาให้ได้ ตามที่ตั้งใจ อย่าไปออกนอกลู่นอกทางพยายามอดทนมุ่งมั่นสุดท้ายอ่ะดาวที่เราฝันไว้อ่ะมันก็จะมาเป็นของเรานะคะ รักพวกเธอทุกคน ค่ะ
ค่ะ ค่ะ